สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวซิดนีย์กันนะคะ ซิดนีย์เป็นเมืองที่ผู้คนทั่วโลกต้องการมาเที่ยว นัดเพื่อนไว้กินข้าวเที่ยง ก็มาได้มุมสวยๆ บรรยากาศดีๆ มีเสียงนกร้องตลอดเวลา ที่นี่นกเยอะมากนะคะ ธรรมชาติสมบูรณ์มาก ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรืออยู่ตามป่าภูเขา Bird of Paradise เป็นไม้ประดับที่ออกดอกตลอดปี สวยงามตลอดปีค่ะเพื่อนๆคะดูนะคะ ความงามของ Bird of Paradise เห็นแล้วต้องหยุดทำคลิปเลยนะคะ สวยตลอดปีจริงๆค่ะ เป็นไม้ประดับที่โชว์ทั้งใบโชว์ทั้งดอก ดูยืนดูเรือเฟอร์รี่ที่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีที่อยู่ซิดนีย์แล้วก็ข้ามฝั่งไปเที่ยวมีที่เที่ยวมากมาย แล้วก็สะดวก โดยการนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามไปค่าโดยสารก็ไม่แพง ที่นี่การขนส่งทั้งทางรถไฟ รถ รถเมล์หรือรถบัสแล้วก็เรือเฟอร์รี่สะดวกมากนะคะ รอบๆซิดนีย์ตามฝั่งที่ข้ามไปนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามไป มีที่เที่ยวเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วก็นั่งเรือไม่ไม่นานนะคะเพื่อนๆคะแต่ละที่ ก็จำจำรายละเอียดไม่ได้เนาะว่าที่ไหนชื่ออะไรบ้าง <laughs> ต้องขออภัยต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ แต่ว่าถ้ามาซิดนีย์นี่คุ้มเลย นั่งเรือเฟอร์รี่เที่ยวเยอะมาก ที่เที่ยวเยอะมากสวยๆทั้งนั้นเลย มากี่กี่รอบกี่รอบก็ยังรู้สึก รู้สึกโอ้โหอยู่นะคะเพื่อนๆคะรู้สึกตื่นเต้นประทับใจทุกครั้งที่มาเที่ยวทุกที่เลยออสเตรเลียเป็นประเทศที่มีภูมิประเทศที่สวยงาม มีธรรมชาติที่สมบูรณ์ แม้จะอยู่ในเขตเมืองก็จะมีต้นไม้เขียวชอุ่ม ตลอดปี แล้วก็ดอกไม้นานาพันธุ์ ขึ้นตลอดปี สวยงามตลอดปี เป็นการเก็บภาพความประทับใจความทรงจำ ปาล์มขนนกก็จะเห็นปลูกประดับทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็สวยงามโดดเด่นแบบนี้ค่ะ มุมนี้จะเห็นสะพานฮาร์เบอร์ที่เป็นสัญลักษณ์ของออสเตรเลีย สวยงามมากๆ ช่วงทางเดินที่เดินกลับไปขึ้นรถไฟ ก็มาชมการจัดสวนกลางกรุงของซิดนีย์ ก็จะมีต้นไม้เขียวชอุ่ม นี่ก็เฟิร์นเขากวาง เท่าที่สังเกตดูที่นี่จะให้ความสำคัญกับการจัดสวน
Beautiful. It is, it's beautiful, isn't it?
เฟิร์นเขากวางที่เกาะตามต้นไม้ ตอนนี้อากาศอยู่อุณหภูมิประมาณ สิบเก้า องศา สิบเก้าถึงยี่สิบ องศา กำลังดี เนี่ยค่ะ ระหว่างทางเดินก็จะมีม้านั่งให้ผู้คนได้นั่งพักผ่อน นั่งพักเหนื่อย สูดอากาศบริสุทธิ์กลางกลางกรุงซิดนีย์ แล้วก็ที่เห็นเยอะมากนะคะ ฟิโลเดนดรอนซานาดู จะเป็นไม้ประดับที่ปลูกประดับเป็นลงแปลงแบบนี้ กอใหญ่ๆแบบนี้ นี่ค่ะ ข้างทางเดินก็จะฟิโลเดนดรอนซานาดู เป็น เป็นกอใหญ่ๆแบบนี้เลย สวยงามมากค่ะ ปลูกลง ปลูกลงแปลง ปลูกลงดิน สวยงาม คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ